วันนี้นะครับเราจะทำให้ Gemini แชทบอทของ Google นะครับ เป็นศูนย์ Database แล้วก็เลขาส่วนตัวของเราครับ ครั้งที่แล้วนะครับ เราได้มาดูว่า Gemini เนี่ยเป็นแชทบอทที่ทำอะไรได้บ้าง ความแตกต่างของ ChatGPT กับ Gemini อะไรแบบเนี้ยแต่ว่าวันเนี้ยเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง Database ครับ คืออะไรเหรอครับ อ่ะ ก็ถ้าเรามีธุรกิจส่วนตัว หรือว่าเรากำลังทำงานเรื่องวิจัยอะไรแบบเนี้ยเราอยากมีโฟลเดอร์หนึ่งหรืออยากมีคนช่วยผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งที่มีข้อมูลทุกอย่างที่เราต้องการนะครับ สมมติว่าตอนเนี้ยผมมี ร้านกาแฟแล้วกันนะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายของร้าน ค่าไฟเอ่ยค่าเช่าที่กาแฟกี่บาท ต้นทุนเท่าไหร่ แล้วก็จะได้กำไรอะไรแบบเนี้ยคือจะเป็นข้อมูลที่ทุกคนควรจะมีสำหรับการสร้างธุรกิจนะครับ ซึ่งคนที่ผมทำงานด้วยนะครับ เขาได้ส่งข้อมูลมาให้ผม แต่บังเอิญเป็นไฟล์ PDF คนที่ทำงานจริงๆอ่ะเขาไม่ชอบ แทนที่ผมจะแคปหน้าจอเป็น screenshot ละกันนะ ผมมีวิธีหนึ่งนะครับ อันนี้ขอฝากละกันนะนั่นก็คือ Go Full Page นะครับ เป็น Chrome extension ซึ่งถ้าผมใช้ตัว Chrome extension นี้นะครับ เขาอ่ะจะแคปหน้าจอทุกอย่างที่บนหน้าจอเรา มันต้องแคป1แคป2แคป3ถ้าเราใช้ตัว extension นี้ปุ๊บ มันก็จะแคปทุกอย่างที่อยู่บนเว็บนั้นละกันนะ กด new chat ไปเลย ตัวใหม่ อัปโหลดเป็นไฟล์ PNG ฟึบ extract the text from this photo ปุ๊บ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 ตอนเนี้ยเขากำลังextract หรือดึง text ที่อยู่ในรูปภาพที่ผมส่งให้เขาไปนะครับ โอเค ก็ร้านกาแฟของผมนะครับ จะเป็นคอนเซปต์ที่เกี่ยวเรื่องหนังสือเป็น library ทุกเมนูทุกขนมทุกอย่างจะเกี่ยวเรื่องหนังสือที่เขามีชื่อเสียงแล้วกันนะ แล้วข้อมูลที่ผมใส่ครับ จะมีอะไรบ้างล่ะครับ จะมีเกี่ยวเรื่อง location นะครับ ร้านกาแฟนี้เหมาะสำหรับใคร เมนูอะไร วัตถุดิบมีอะไรมั่ง marketing ผ่านอะไรมั่ง คือทุกธุรกิจเขามีกันอยู่แล้ว แต่ผมอะไม่ได้มีพร้อมเลยผมก็บอกว่า Gemini you ช่วยสร้างหน่อย คุณสร้างธุรกิจใหม่ได้เลยนะ แบบมีคนที่มาช่วยคิดให้กับเราอะหลังจากนั้นนะครับ ผมก็สร้าง prompt หนึ่งที่ผมชอบมากนะครับ ตอนผมคิดถึงเรื่องการทำเครื่องดื่มแล้วกันนะ ผมจะไม่คิดถึงเรื่องต้นทุนนะครับ หรือว่าจะไม่มีข้อมูลต้องมานั่งอ่านอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าถ้าผมบอก Gemini นะครับว่าผมมีเมนูนี้ต้นทุนเท่าไหร่ เขาก็คำนวณมาให้เลยครับ เมนูแรกนะครับก็จะเป็นเมนู Moby Dick Mocha อ่ะ อย่างเช่น อันนี้เป็นสกุลเงินไทยนะครับ ถ้าเรามีปัญหาในการได้ข้อมูลแบบเนี้ย มันเป็นสกุลเงินดอลหรือเงินอื่นเนี่ยแล้วก็บอกเขาว่า you ช่วยคำนวณให้หน่อย ซึ่ง สิ่งที่เขาคำนวณนะครับ ก็จะเป็นจากทางอินเทอร์เน็ต อ่ะ อันนี้คือเขาคำนวณมาแล้วเป็น Live Data สกุลเงินของวันนี้ ซึ่งเขาก็แนะนำว่า you ขาย 133 บาทเลยก็ได้นะ แต่อันนี้คือเป็นหุ่นยนต์ละกันนะ ไม่ได้เป็นแบบว่าเขายังไม่ได้เข้าใจร้านเราเข้าใจมนุษย์ขนาดนั้น 133 บาท ซึ่งผมรู้สึกว่าแพงกว่าหน่อยนะ อ่ะ แต่มันก็จะมีเมนูอื่นด้วยนะครับ อย่างเช่นนี่ครับ Lord of the Rings One Ring Donut Latte อันเนี้ยผมชอบมากเลยนะครับ ก็จะเป็นกาแฟ Lord of the Ring ละกันนะ มีกาแฟ มีนม มีไซรัปวิปครีม แล้วก็มีโดนัท โดนัทก็คือเป็นแหวนของ Lords of the Ring เฮ้ผมชอบ Gemini เรื่องนี้ครับ เมื่อครั้งที่แล้วผมบอกว่า Gemini เนี่ยเขามีความ creative หน่อยนะเขาจะมีแบบว่าเล่นเล่นขี้เล่นนิดหนึ่ง ChatGPT คือหุ่นยนต์เลยนะครับ หลังจากผมได้ข้อมูลนั้นแล้วปุ๊บนะครับ สมมติว่าผมมีข้อมูลของตัว Lord of the Ring One Ring Latte Donut Latte แล้วกันนะ ผมก็บอกว่า you ทำให้มันดูสวยหน่อยได้ไหม คือ Gemini เขาต่อกับ Google Workspace แปลว่าเขาต่อกับ Google Sheets ได้ Google Sheets ก็คือจะเป็น Excel ของทาง Google นะครับ นี่ครับ Export to Sheets ปั๊บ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 เรียบร้อยครับ เขาก็สร้างเป็นชีตหรือว่า Excel sheet ให้เราเรียบร้อยนะครับ ว่าวัตถุดิบกาแฟ นมไซรัปวิปครีม โดนัท ต้นทุน 2ช็อต กี่บาท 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 อันนี้เป็นดอลนะครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งได้ ไม่มีปัญหาเราบอกเขาได้เลยนะครับ แต่นี่คือให้ทุกคนดูว่าแค่เนี้ยเขาทำเป็น Excel sheet ให้เราได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือแค่ส่วนหนึ่งของการทำธุรกิจผ่าน Database Gemini นะครับ ในการสร้างเมล็ดกาแฟกี่บาทต้นทุนที่จริงจะมีเรื่อง Marketing เพราะว่า Gemini เนี่ยเขาทำกับเรื่อง AdSense ได้การยิง ad ได้ด้วยนะครับ แต่วันนี้ผมขอจบด้วยการทำรูปภาพ AI แบบน่ารักน่ารักดีกว่านะ เพราะเมื่อกี้เรื่องเครียดนิดนึงเนาะ Create a photo of a coffee drink called the donut is the ring from Lords of the Ring ขอจบด้วยรูปภาพ AI น่ารักน่ารักให้ทุกคนลองดูนะครับ น่ารักนะ เนี่ยแหวนจาก Lord of the Ring แต่ว่าเป็นโดนัท นี่นะครับก็จะเป็น Lord of the Rings Donut Latte ที่ทาง Gemini เขาช่วยสร้างเกี่ยวเรื่องราคารูปภาพเมนูชื่อแบบเนี้ยผมชอบมากเลยนะครับ ลองทำดูครับทำให้ Gemini เป็น Database กับเลขาส่วนตัวของคุณครับ